นะครับยังเหลือช่องข้างบนด้วยเนี่ยเห็นไหมยังเหลือพื้นที่เนี่ยเหลือพื้นที่ด้วย สบายมากเพราะฉะนั้น ตระกูล iPhone สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel กูรูบ้างไม่รู้บ้างนะครับกับผมแป๊บนะครับคลิปนี้ก็ต้นคลิปเนี่ยผมก็ต้องขอบพระคุณก่อนเลยนะครับกราบขอบพระคุณสปอนเซอร์นะครับใจดีนั่นก็คือบริษัท Nathan ประเทศไทยนะครับที่ส่งอุปกรณ์ชิ้นนี้ที่ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับเอามาให้ลองใช้งานแล้วก็ ลองรีวิวนะครับเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับนั่นก็คือ กระเป๋าคาดเอวนะครับรุ่น ห้า เค นะครับถ้าเป็นชื่อทางการก็คือ Nathan ไฟว์ เค Waist Pack นะครับหรือกระเป๋าคาดเอวนั่นเองนะครับย้อนความนิดนึงนะครับเท้าความนิดนึงก็คือแบรนด์ Nathan เนี่ยผมอาจจะเรียนตรงๆนะครับว่าอาจจะไม่ได้คุ้นเคยนักนะครับแต่ว่าก็เห็นผ่านตาแล้วก็เห็นตามเว็บไซต์นะครับตาม ไอ จี ที่เป็น ต่างประเทศนะครับที่ใช้กันส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกี่ยวกับการวิ่งเทรลนะครับจะเป็นพวกกระเป๋าน้ำนะครับเป้สะพายน้ำที่มีดูดน้ำได้เนาะสำหรับคนที่วิ่งเทรลเนี่ยแล้วก็ วันนี้นะครับทาง Nathan ก็ได้ Nathan ประเทศไทยส่งกระเป๋าตัวนี้เนาะมาให้ทดลองใช้นะครับแล้วก็ลอง ใช้แล้วรู้สึกยังไงก็ให้เล่าให้ฟังรีวิวให้ฟังนั่นเองนะครับต้องบอกก่อนว่าแบรนด์ Nathan เนี่ยเป็นแบรนด์จากประเทศอเมริกานะครับที่มีการมีอายุยาวนานเนี่ยสี่สิบกว่าปีแล้วนะครับก็ไม่เบาเนาะอายุเยอะกว่าผมอีกเนาะ ก็ตัวนี้จะเป็นรุ่นที่เป็น signature ของเขาเลยนะครับ signature ของแบรนด์ Nathan เลยสำหรับนักวิ่งหรืออาจจะเป็นคนที่ออกกำลังกายเข้ายิมฟิตเนสก็ได้นะครับก็คือเหมาะกับการใช้งานพกโทรศัพท์เดี๋ยวนี้ผมเชื่อว่าสมาร์ทโฟนเนี่ย แทบจะเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกายกันของเราไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะวิ่งออกกำลังกายแล้วถือโทรศัพท์ไปด้วยเนี่ยมันก็ไม่ถนัดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น item หนึ่งที่จำเป็นสำหรับคนที่ชอบออกกำลังกายแล้วก็ชอบวิ่ง นั่นก็คือกระเป๋านั่นเองนะครับ สำหรับรุ่น Nathan นะครับรุ่น ห้า เค เนี่ยวัสดุจะเป็นวัสดุยางสังเคราะห์เนาะ วัสดุยางสังเคราะห์เรียกว่าเป็น neoprene neoprene ก็จะเป็นเหมือนยางสังเคราะห์อย่างเงี้ยครับอะไรหรอ อ๋อไม่เป็นไรนะครับเป็นยางสังเคราะห์อย่างเงี้ยครับนุ่มๆนะครับแต่ว่าของ Nathan เนี่ยจะใช้วัสดุที่ชื่อว่า Ultra Lightweight Neoprene นะครับก็คือเป็น น้ำหนักเบาเป็นพิเศษนั่นเองนะครับข้อดีของ Neoprene น่ะจริงๆคือทน นะครับทน ทนทานแล้วก็มีน้ำหนักเบานุ่มแนบตัวนะครับมันมันสามารถอ่อนแนบตัวไปกับตามสรีระร่างกายได้เป็นอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นวัสดุแบบนี้นอกจากให้น้ำหนักเบาแล้วไม่เป็นภาระผมเชื่อว่าโทรศัพท์เดี๋ยวนี้ ก็มีแต่คนใช้ใหญ่ๆนะ ไม่ว่าจะเป็น iPhone Pro Max อย่างเงี้ยหน้าจอ หกจุดเจ็ด หกจุดแปด นิ้วนะครับใส่ได้นะตามสเปคเขาบอกใส่ได้ น้ำหนักเบาเนี่ยเดี๋ยวผมชั่งให้ดูอีกทีนึงแต่ว่าเขาระบุไว้ว่าประมาณหนึ่งร้อยสองกรัมคือ บ้าไปแล้วขีดกว่าๆเหรอ เดี๋ยวผมลองชั่งให้ดูอีกทีหนึ่งทำไมต้องทำให้เบา เพราะว่าโทรศัพท์เดี๋ยวนี้เรามันใหญ่แล้วก็หนัก เพราะฉะนั้นมันก็จะลดภาระนะครับ ลดภาระของตัวเวลาเราแบกไว้บนเอวเนี่ย ก็ให้มันหนักแต่โทรศัพท์แล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นวัสดุที่ดีทนและเบามาก แต่ว่าก็มีข้อสังเกตนิดเดียว ผมเชื่อว่า Neoprene เนี่ยมันเป็นวัสดุที่สังเคราะห์เนาะมันก็จะมีข้อด้อยนิดนึงแล้วกัน ข้อที่ต้องสังเกตเรื่องการระบายอากาศนะครับ การระบายอากาศก็อาจจะไม่ดีเท่าพวกโพลีเอสเตอร์พวกอะไรเนี่ยที่มันเป็นช่องระบายเนาะ แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหา ผมเชื่อว่าความนุ่มเบาเนี่ยมันน่าจะดีกว่านั่นเอง โอเค หน้าตาเป็นอย่างนี้ มีทั้งหมดสองสีนะครับ ที่ส่งมานะครับ ก็คือสี black สีดำ เท่ๆอย่างนี้ หรือใครชอบสดใสสดใสก็จะเป็นสีเขียว Storm Green นะครับ การออกแบบนะครับก็จะเป็นช่องด้านบน อ่ะ ดูทีละอันแล้วกัน ช่องด้านบนเนี่ยก็จะเอาไว้ใส่โทรศัพท์ เดี๋ยวผมลองทำเป็นใส่ให้ดูเนาะ นี่นะ จะใส่ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็สวมเข้าไปได้นะครับ อีกช่องหนึ่งก็จะเป็นช่องตรงกลาง ช่องตรงกลางเนี่ยก็จะมีเป็นตะข่ายอ่ะ อ่า มันจะเป็นตะข่ายเอาไว้ใส่อย่างเช่น กุญแจรถนะครับ บัตรเครดิต เงิน กุญแจอะไรเงี้ยก็ใส่เข้าไปในตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ดีไซน์ตัวนี้จุดเด่นนะครับ ก็คือตัวนี้เป็นตัวอักษร Nathan ขนาดใหญ่เนี่ยไม่ใช่ตัวอักษรธรรมดานะ มันเป็น reflect สะท้อนแสงด้วยนะครับ ก็คือเวลาเราออกกำลังกายหรือว่าส่วนใหญ่วิ่ง outdoor เนี่ยกลางคืนตอนเย็นนะครับ หรือว่าเช้ามืดที่แสงน้อยๆเนี่ยเจ้าตัว reflect ตัวนี้ก็จะช่วยสะท้อนแสงเพิ่มความปลอดภัยในการวิ่งการออกกำลังกายมากยิ่งขึ้น ในขณะที่ถ้าเป็นถ้าเป็นสีดำอ่ะดีไซน์ก็จะต่างกันนิดนึงเนาะก็จะเป็นโลโก้แบรนด์ Nathan นะครับ แล้วก็จะเพิ่มอีกสองจุดกลมๆสองข้างเนี่ยอ่าสองข้างเนี่ยก็จะคือจะเป็นตัว reflect ของการสะท้อนแสงที่กระเป๋าด้วยนะครับใครชอบแบบไหนก็ดูเนาะโอเค เดี๋ยวผมไปลองใส่ให้ดูว่าใส่แล้วมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เอาละครับ ถ้าใครเคยติดตามผมนะครับ ก็จะเคยเห็นว่าเมื่อ สองสาม ปีก่อนนะผมเคยรีวิวกระเป๋าวิ่งไว้ยี่ห้อหนึ่งเหมือนกันนะครับ เราจะไม่พูดถึงเพราะว่านี่เราได้สปอนเซอร์จาก Nathan มานะครับ ก็จะลองดูนะครับ แต่ผมจะบอกเลยว่าอันเนี้ยมันดีกว่ายังไงนะครับ โอเค เริ่มจากตัวล็อกนะครับ ตัวล็อกเนี่ยผมว่าแข็งแรงมากนะ เป็นพลาสติกที่ดูแข็งแรงแล้วปลดล็อกง่ายอ่าปลดล็อกใช้งานง่ายนะครับ ตัวสายคาดก็จะเป็นสายตัวสังเคราะห์นะครับไนล่อนแหละ แต่ว่าหนามากนะครับ หนาแล้วก็ลื่นคล้ายๆกับตัวเข็มขัดนิรภัยในรถนะครับ คล้ายๆ belt อย่างนั้นเลยนะครับ หนาแล้วก็มีความลื่น เดี๋ยวลื่นยังไง เดี๋ยวลองดู โอเค คาด เนาะ คาดง่ายป๊อกจะคาดหน้าคาดหลังก็ได้หมดเนาะคาดด้านหน้าก็จะเป็นลักษณะนี้อ่า ข้อดีของ Neoprene ที่ผมบอกครับก็คือยิ่งของเป็น Nathan แล้วเนี่ยเป็น Ultra Weight Neoprene มันเบามากใส่แล้วรู้สึกว่าเหมือนไม่ใส่อะครับต่อให้มีโทรศัพท์เพิ่มเติมเนาะเดี๋ยวผมไปลองให้ดูนะต่อให้มีใส่โทรศัพท์เพิ่มเนี่ยผมว่าก็รู้สึกว่าไม่เป็นภาระนะครับเพราะว่าตัวการออกแบบเนี่ยมันออกแบบแนบตัวมาเลยอะทั้งตัวกระเป๋าแล้วก็ตัวเนี้ยช่วงเนี้ยที่มัน นุ่มๆเนาะ support ตรงนี้ได้นะครับเวลาเราวิ่งเนี่ย วัสดุชนิดเนี้ยจะแนบกับตัวมากๆเลยเวลาวิ่งอ่ะทำให้ตัวกระเป๋ามันไม่เขย่าอ่ะทีนี้เราก็ต้องปรับให้มันพอดีตัวนิดหนึ่งนะครับการปรับเนี่ยทีเด็ดเลยถ้าเป็นกระเป๋าถูกๆที่ผมเคยใช้ประมาณ แปดสิบ ร้อยเงี้ยที่ซื้อใน Shopee เนาะ เวลาปรับสายอ่ะบางทีมันต้องดันอย่างเงี้ย ต้องดันสายนึกออกไหมฮะต้องดันสายแล้วก็ดึงดันสายแล้วก็ดึงแต่ว่าถ้าเป็นของ Nathan ห้า เค เนี่ย เรารูดได้เลย เนี่ยครับเราดึงได้เลย มันลื่นมากแล้วก็มีตัวยางเก็บสายมาให้ด้วยนะ อ่าไม่ให้สายที่ส่วนที่เกินเนี่ยเกะกะนะครับเนี่ยเรารูดได้เลย รูดได้เลยมันก็แนบตัวเลยแล้วรูดรูดแนบได้ทั้งสองข้างอะครับเนี่ยเวลาคลายก็คลายง่ายๆคือลื่น คลายง่ายลื่นแต่ว่าเวลาดึงปุ๊บ เก็บสายปุ๊บเขาเนี่ยแน่นเนาะมันไม่คลายจนกว่าเราจะขยับอ่า คือตรงเนี้ยผมชอบมากเนี่ยเก็บสายได้ทั้งสองข้างเรา adjust นะครับ adjust ได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับการใส่ก็จะแนบด้านหลังก็ได้นะครับด้านหลังก็ดีเวลาเราวิ่งตอนเย็นกลางคืนเนี่ยถ้ารองเท้าเราไม่มี แผ่นแถบสะท้อนแสงนะครับไอ้เจ้าตัว reflect ตรงนี้ก็ช่วยเสริมความปลอดภัยในขณะวิ่งได้นะครับหรือว่าใส่ด้านหน้าก็ได้เช่นเดียวกันอ่า ปรับให้กระชับปรับง่ายมากจริงๆอันเนี้ยผมชอบทีเด็ดของเขาคือตรงนี้เลย เนาะ โอเคอันนี้เวลาใส่ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับสีดำอ่าถ้าเป็นสีดำ สีดำก็จะประมาณนี้ แล้วแต่คนชอบเนาะจะชอบสีไหนอ่าแต่ผมชอบสีนี้โอเคสี Storm Green โอเคครับเดี๋ยวผมจะทดลองนะครับใส่กับเจ้าตัวนี่ iPhone เอ้ย iPhone อะไรเรา Samsung เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra นะครับอันนี้ใส่เคสด้วยนะแต่เป็นเคสใส่บางนะครับหน้าจอตัวนี้ก็ขนาด หกจุดแปด นิ้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองดูคือตามสเปคเนี่ยต้องบอกก่อนทางผมก็ไม่มีเนาะไม่ได้มี เครื่องให้ลองใส่อ่ะ iPhone Pro อ่ะอ่ะเดี๋ยวผมใส่ให้ดู ทีเนี้ย iPhone Pro Max อ่ะมันน่าจะสบายๆ iPhone Pro นี่ยิ่งสบายเลย อันนี้ใส่เคสด้วยนะปึ๊บ เห็นไหม เรียบร้อย พอดีครับ ใส่ได้พอดีเลยเห็นไหม มันก็ไม่ได้ฟิตมากแต่ว่าเนี่ยอย่างที่ตอนใส่อะมันก็ต้องคลุมก่อนเห็นไหมยังเหลือ แต่ว่าถ้าเป็นเคสหนาๆท่านไหนที่ใช้อาจจะเป็นพวกอะไรอะ ยู เอ จี อะไรพวกเนี้ยผมก็มีนะ แต่ลองแล้วถ้าใส่เคส ยู เอ จี อ่ะใส่ไม่ได้ แต่ถ้าใส่เคสบางๆ หรือว่าไม่ใส่เคสเนี่ยถ้าเคสใส่บางๆธรรมดาเนี่ยใส่พอเลย นะครับ ยังเหลือช่องข้างบนด้วยเนี่ยเห็นไหมยังเหลือพื้นที่เนี่ยเหลือพื้นที่ด้วย สบายมาก เพราะฉะนั้น ตระกูล iPhone สิบสอง สิบสาม Pro Pro Max ใส่ได้หมดนะครับ เพราะว่าอันนี้ เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra ก็ใส่ได้ เอส ยี่สิบสอง Ultra ผมก็เชื่อว่าใส่ได้ แต่มันจะติดนิดนึงแหละตอนที่ถอดอืม ด้วยความที่มันจะมีพื้นที่ซิปอะอุ้ยตอนที่ถอดมันก็อาจจะยากนิดนึงเนาะ แต่ใส่ได้แน่นอนนี่จอเบลเลอร์เลยใส่ได้นะครับ แล้วก็ลองใส่ สมมติเราไปวิ่งเราก็จะมีกุญแจอีกอันหนึ่ง ใส่เข้าไป ด้วยความที่รีโมทผมมันก็จะฟุ้งฟริ้งหน่อยนะ อันนี้จะเป็นกุญแจ Mazda นะ มันก็จะแบบ มีทั้งผู้ทั้งอะไรเยอะไปหน่อยอะเวลาไปวิ่งจริงก็คงต้องเอาเคสออกอะอืม เอาเป็นว่ามันใส่ได้แล้วกันครับเนี่ยอืม อ่าใส่ได้เห็นไหม จะใส่เงินใส่ตังหรือว่าบัตร เอ ที เอ็ม อะไรเข้าไปอีกสักใบสองใบก็ไม่น่ามีปัญหาเรียบร้อยนะครับ อันนี้ นั่นเอง เออเดี๋ยวผมลองชั่งน้ำหนักให้ดูดีกว่า เอาน้ำหนักเปล่าแล้วกันเนาะ ชั่งน้ำหนักแต่ว่าเพื่อความแม่นยำก็ต้องแกะป้ายออกก่อนนี่ยังไม่แกะเลย เนาะ แกะแบบไทยๆเลยดีไหม จุ๊บๆ โอ้ย กาวดีจังเลย ชั่งดูครับ เครื่องชั่งคุณภาพสูงจาก เซนเชียนประเทศจีนนะครับ ป้าง ป้าง นี่เลยครับหนึ่งร้อยโอ้ในเว็บไซต์ระบุไว้ร้อย สองกรัม ชั่งจริงร้อยสามกรัม โอ้โห เครื่องชั่งนี้แสดงว่าเครื่องชั่งผมก็เชื่อได้นะ ใช้ได้นะเนี่ย ไม่ธรรมดา อ่ะประมาณร้อยสอง ร้อยสามกรัมครับ ไหนๆเปิดมาแล้ว มีตรงนี้ด้วยซ่อนอยู่ เนาะใน ในตัวแถบยี่ห้อเนี่ย Inspired by the Journey นะครับ แรงบันดาลใจโดยการเดินทางนะครับ Recycle เนาะ Built for Runner Life โอ้ชอบจังเลย ดีไซน์มาเพื่อนักวิ่งนะครับ เพื่อนักวิ่ง โดยอ้อดีไซน์โดยนักวิ่งเพื่อนักวิ่งนะครับ ด้วยฟีเจอร์ที่คุณต้องการนะครับโอ้แล้วก็ อะไรที่ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องมีแล้วกันเนาะโอ้ Product นี่ ผลิตด้วยคุณภาพสูงนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันในการใช้งานที่เหมาะสมนั่นเอง เยี่ยมไปเลย เดี๋ยวไปดูข้อที่ชอบและไม่ชอบกันครับ ทีนี้เรามาพูดถึงข้อที่ผมชอบและไม่ชอบนะครับ ข้อที่ชอบเนี่ยเยอะมากๆเลย นั่นก็คือน้ำหนักเบาข้อแรกนะครับ ข้อแรกคือมีน้ำหนักเบาของเจ้าตัววัสดุนีโอพรีนเนี่ย ทำให้อย่างที่ผมพูดไปตั้งแต่ต้นคลิปเนาะโทรศัพท์ของเราสมัยเนี่ยที่ใช้กันส่วนใหญ่ก็ขนาดใหญ่น้ำหนักมีค่อนข้างน้ำหนักมากอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นถ้ากระเป๋ามันหนักอีก แล้วก็ใส่กระเป๋าเอ้ยโทษครับใส่โทรศัพท์เข้าไปอีกแล้วเพิ่มน้ำหนักเนี่ย ผมว่ามันน่าจะเป็นภาระมากกว่า นะครับ นอกจากถ้าคุณเป็นนักวิ่ง elite ที่ไม่พกมือถือไปด้วยขณะวิ่งเนี่ยก็ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้านักวิ่งบ้านๆนักวิ่งอย่างผมเนี่ย คือบางทีเนาะวิ่งไปทีก็เจออะไรสวยๆก็จอดก่อนได้ถือโอกาสพักถ่ายรูปเนี่ยแน่นอนเลยครับโทรศัพท์ก็ต้องพกติดตัวไปด้วย เพราะฉะนั้นกระเป๋าเนี่ยน้ำหนักเบาก็เลยมีประโยชน์มากนะครับสำหรับ การใช้งานจริงๆนะครับ ข้อที่สองนะครับที่ชอบก็คือ ความสวยงาม คือมันสวยทั้งคู่จนเอาจริงๆอ่ะเลือกไม่ถูกนะ มีแค่สองสีดีนะไม่ทำสีอื่นมาอีกเนี่ยยิ่งเครียดเลย มีแค่สองสีอะดำกับเขียวผมยังเลือกไม่ถูกเลยว่าจะชอบสีอะไรมากกว่ากันก็แล้วแต่คนเนาะสีดำก็จะดูเท่ๆ ข้อดีของสีดำก็คือนอกจากดูดูดันเท่แล้วอะไอ้ตัวตัว reflect เนี่ยมันก็จะมีขนาดขยายออกมาด้วยเนาะแต่เทียบแล้วก็พอๆกันแหละเพราะว่า Nathan ตัวเนี้ยมันใหญ่อ่า reflect ของเขานั่นเอง ความสวยก็แล้วแต่คนชอบนะครับว่าจะชอบแบบไหนเนาะมีสองสีณตอนนี้นะมีสองสีโอเคข้อที่สามที่ชอบก็คือ วัสดุมันแนบตัวดีครับ เวลาเราใส่เนี่ยมันไม่มีการเด้งอ่ะคือแน่นอนแหละมันไม่ถึงกับขยับเลยแต่ว่าการที่ผมบอกว่ามันไม่เด้งเนี่ยเราก็ต้องปรับเนาะก็ต้องปรับสายให้พอดีพอดีกับตัวสรีระของเรากับเอวของเรากับหรืออย่างผมเนี่ยไม่มีเอวก็แนบให้มันพอดีกับพุงของเราเนี่ยก็มันจะทำให้ตัวกระเป๋าเนี่ยมันจะไม่กระโดดกระเด้งไปตามการวิ่งของเรานั่นเองทำให้เรารู้สึกไม่รำคาญ ง่ายๆเลยไม่รำคาญนะครับขณะที่บางยี่ห้อแล้วกัน <laughs> ไม่พูดถึงนะครับมันจะแบบว่า ตรงอืมบอกไม่ถูกอ่ะมันจะไม่แนบตัวมันจะเหมือนตึงๆหน่อยแล้วเวลาวิ่งอ่ะมันก็จะรู้สึกว่ามีเขย่าบ้างเนาะมีเขย่าบ้างแต่สำหรับ Nathan เนี่ยแนบดีมากต้องบอกก่อนเลยข้อต่อไปที่ชอบก็คือตัวนี้แหละสะท้อนแสง อย่างผมมีรองเท้าวิ่งก็หลายๆคู่เนี่ยบางคู่ก็ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ได้มี reflect สะท้อนแสงนะครับทำให้เวลาผมวิ่งส่วนใหญ่หลังเลิกงานเนี่ยก็จะ ค่อนข้างเย็นแล้วก็ค่ำแล้วอะครับไอ้ตัวแถบสะท้อนแสงเนี่ยก็ค่อนข้างจำเป็นเลยในการวิ่งนะครับเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานเวลาสะท้อนแสงเนี่ยมันสะท้อนจริงๆนะมันเห็นชัดเลยนะว่าแบบโอ้โห เพิ่มความปลอดภัยอะครับอย่างผมวิ่งในหมู่บ้านนะก็มีรถเข้าตลอดเนี่ยหรือว่าท่านใดที่ไปวิ่ง ริมถนน city run เนี่ยผมว่ายิ่งเหมาะเลยนะสำหรับท่านที่วิ่ง city run เนี่ยผมว่ามันช่วยได้เลยนะไอ้พวกตัวสะท้อนแสงเนี่ยอย่างน้อยก็ save เราได้อีกระดับหนึ่งนั่นเองนะครับ ข้อต่อไปที่ชอบนะครับก็คือตัวสาย อ่าสายคาดเนี่ย ผมว่ามัน หนา หนาแล้วก็ดูทนแน่นอนแหละนะมีความหนาคล้ายๆ อย่างที่ผมบอกคล้ายๆกับตัวเข็มขัดนิรภัยของรถยนต์เลย หนาแล้วก็ลื่นเนี่ยดูครับ ผมรูดให้ดู คือเสียงมันดังแหละ แต่ว่ามันจริงๆมันไม่ได้ฝืนนะ มันลื่นมาก นึกออกไหมครับ ลื่นมากทำให้เวลาเราปรับกระชับเนี่ย ถ้าเราปรับแน่นไว้ปุ๊บแล้วเราต้องการคลายมันก็คลายง่ายนะครับ ถ้าเราต้องการให้แน่นเหมือนเดิมเราก็แค่ดึง จับแล้วดึงขึ้นมาเนี่ย เพราะฉะนั้นตัวนี้มันสะดวกมากเลย แถมยังมีที่เก็บสายมาให้ด้วยเนี่ยเก็บสายเป็นยางรัดเก็บสายส่วนเกินมาให้ด้วย อันนี้ดีมากๆจริงๆนะครับสามก็คือ ผมว่ามันแห้งเร็วนะ คือมันแห้งเร็ว เวลาวิ่งแน่นอนแหละครับ เรามีเหงื่ออ่าผมเคยลองใส่ละเหงื่อชุ่ม ผมเป็นคนเหงื่อเยอะเนาะ เวลาวิ่งปุ๊บเนี่ย มันก็เปียกไปด้วยนะ มันก็ชื้นไปด้วย แต่มันกันน้ำแหละครับ กันน้ำกันน้ำได้ดีเลยระดับหนึ่ง แต่ว่าพอเปียกเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะรู้สึกชื้นๆนะ เอามาตั้งข้างนอกแป๊บเดียวอะ ผมกลับมาจับอีกทีคือมันแห้งแล้วอะเออ อันนี้คือดีมากๆจริงๆนะครับ อันนี้ก็คือข้อที่ชอบไม่ชอบทั้งหมดนั่นเอง อ้อยัง นี่พูดแต่ข้อดีจนถึง ข้อที่ไม่ดีเลยไม่มีเลยเหรอ อืม ก็คือด้วยความที่ได้สปอนเซอร์นะ เราก็จะติงยังไงอะแต่ก็เอาละกัน เอาละกันช่องเรานี่ก็พูดจริงจังอยู่แล้ว พูดตามตรงอยู่แล้วนะครับ ข้อที่ต้องสังเกตละกัน ไม่อยากก็ไม่อยากจะใช้ข้อที่ไม่ชอบ คือ มันไม่ผิดของเขาหรอกครับ แต่ว่ามันด้วยดีไซน์ที่ขนาดมันพอดีพอเหมาะ แล้วอย่างผมใช้โทรศัพท์ที่เป็น เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra นะครับ เพราะฉะนั้น ผมจะต้องถอดเคสหรือใส่เคสที่มีความบางนิดนึงนะครับ ถึงจะใส่กระเป๋าตัวนี้ได้นะครับ อย่างผมเชื่อว่า เพื่อนๆสมัยเนี้ยส่วนมากแล้วกัน ส่วนมากก็จะใช้กันอยู่นะ iPhone Samsung หรือว่าเดี๋ยวนี้ vivo Oppo อะไรอาจจะมาแรงก็ตาม ก็ต้องดูขนาดดีๆนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้หน้าจอผมว่ามัน หกจุดห้า นิ้วขึ้นทั้งหมดแล้วล่ะ แต่ว่า หกจุดห้า นิ้วเนี่ยไม่มีปัญหานะครับ ก็ต้อง ถ้าท่านใดที่อ่าถ้า iPhone ก่อน พูดถึง iPhone Pro iPhone Pro Max เนี่ยใส่ได้ อย่าง iPhone Pro Max เนี่ยก็พอดีเลยนะ แต่ถ้าเป็น เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra หรือว่ารุ่นใหม่ล่าสุดที่เป็น เอส ยี่สิบสอง Ultra เนี่ย ผมว่าอาจจะแน่นไปหน่อยเนาะ ทีเนี้ยถ้าใส่วิ่งยาวๆอ่ะมันไม่มีปัญหาหรอกครับ คือเราเก็บไว้ก็จบถูกไหมครับ แต่อย่างผมเนี่ยเวลาไปรายการวิ่งบางทีนะ ส่วนใหญ่ใส่ปุ๊บเรา เฮ้ย พักเหนื่อย ตรงนี้สวยจังข้ามแม่น้ำสะพานอะไรเงี้ยเอ้ยข้ามแม่น้ำสะพาน ข้ามสะพานแม่น้ำหยิบโทรศัพท์มาใส่หน่อย ตอนหยิบออกไม่มีปัญหาหรอกครับ เราก็ถ่ายเก็บๆแต่เวลาตอนจะใส่เนี่ยมันอาจจะต้องขยับนิดนึง ถ้าเป็นเครื่องใหญ่มากๆนะ แต่ถ้าเป็นคนที่ใช้ iPhone Pro Pro Max ก็ไม่มีปัญหาจุดนี้หรอก แต่ว่าอันนี้เป็นปัญหาของผมนั่นเองนิดหน่อยเท่านั้นนะครับ แล้วก็ด้วยความที่ดีไซน์ไม่ได้ใหญ่มาก ทำให้ไม่เกะกะเนาะเป็นข้อดี แต่ข้อดีนั้นนะก็แลกกับการที่ ช่องเก็บของอาจจะน้อย อาจจะน้อยกว่านะครับ อย่างตัวบัตรเครดิตเนี่ยใส่ได้ถ้าใส่ใส่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าท่านใดที่เป็นรีโมทรถใหญ่ๆอ่ะผมยกตัวอย่างเออพกมาป่ะอ่ะสมมติอันเนี้ย อันนี้รีโมทผมว่าน่าจะมาตรฐานนะแต่ผมใส่ซองหนังด้วยนะครับมันก็เลยฟุ้งฟริ้งหน่อยเนาะอันนี้เป็นรีโมทรถ Mazda นะครับ เวลาใส่ไปปุ๊บเนี่ยเออ ผมก็ลองใส่ให้ดูตั้งแต่เมื่อกี้แล้วล่ะแต่เวลาใส่ไปเนี่ย มันมันคือมันก็จะเต็มแล้วอะมันใส่ได้นะแต่มันก็จะแทบเต็มแล้วอะเพราะฉะนั้น มันก็ไม่ผิดหรอก จริงแต่ว่าถ้าท่านใดก็อย่าพกของเยอะแล้วกันพกตังไปสักร้อยสองร้อยเอาไว้ซื้อน้ำหรือเปล่าแล้วก็พกกุญแจรีโมทนะครับเชื่อว่านักวิ่งส่วนใหญ่ก็ขับรถไปนะก็เอารีโมทใส่พอได้โทรศัพท์ได้อันนี้จบแต่ว่าอย่างอื่นอาจจะใส่ลำบากหน่อยไม่ได้ผิดหรอกแต่ว่าผมอาจจะเป็นคนพรุงพรังเยอะนะครับก็เลยเป็นข้อสังเกตอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับโอ้โหท้ายคลิปนี่ยังไม่พูดถึงราคากันเลย สำหรับราคานะครับสองสีนี้เท่ากันเลยราคาสวยมากเลยเลข เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับเลขสวยมากย้ำอีกครั้งนะครับแบงค์พันมีทอนนะฮะทอนหนึ่งบาทเท่านั้น ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับช่องทางการจัดจำหน่ายก็ที่เพจ Facebook ก็ได้ครับ Nathan เอ็น เอ อย่างนี้เลย N A T H A N Thailand นะครับ Nathan Thailand หรือว่าจะเป็นเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 Nathan N A T H A N ขีด Thailand นะครับก็จะมีผลิตภัณฑ์ของ Nathan ที่จัดจำหน่ายอยู่เยอะมากๆนะครับแล้วก็ตามร้านวิ่งชั้นนำทั่วประเทศก็น่าจะมีเช่นเดียวกันแต่ว่าลองเข้าไปดูในเพจหรือว่าเว็บไซต์ก่อนก็ได้ของเขาเยอะๆสวยๆทั้งนั้นแล้วผมเชื่อว่าราคาก็ไม่ได้แพงนะเทียบกับบางยี่ห้อก็ถูกกว่าด้วยซ้ำแต่ว่าวัสดุเนี่ยผมว่าเหนือกว่านะครับราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับก็ถือว่าโอเคเลยอันนี้ถือว่า ได้มาฟรีดีใจจังเลยขอบพระคุณมากๆครับ ก่อนส่งท้ายนะครับก็ฝากกราบขอบพระคุณนะครับสปอนเซอร์ผู้ใจดีอีกครั้งหนึ่งนะครับนั่นก็คือ Nathan ประเทศไทยนะครับที่ได้จัดส่งกระเป๋าคาดเอวนะครับมาให้ผมทดลองใช้งานแล้วก็เอามาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังนะครับผมเชื่อว่า คุ้มนะเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทผมว่าไปซื้อเถอะ สวยด้วยไม่ชอบสีไม่ชอบดำๆก็เอาเขียวไปใช้ผมว่างดงามสวยงามน่าใช้งานจริงๆนะครับขอบคุณ Nathan ประเทศไทยอีกทีนึงนะครับขอบคุณจริงๆครับที่ส่งมาแล้วก็ขออภัยด้วยนะครับที่ช้าเพราะว่า งานประจำเยอะจริงๆนะครับเพิ่งมีเวลามารีวิวเอาไปลองวิ่งแล้วก็เอามาลองรีวิวให้ฟังนั่นเองนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ Nathan ห้า เค ไปซื้อเถอะครับคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์แน่นอนกับราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทผมเชื่อว่าไม่ผิดหวังนะครับ สำหรับคลิปนี้ หากถูกใจฝากกด subscribe ติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารข้อมูลดีๆนะครับอุปกรณ์ต่างๆดีๆจากแป๊บนะครับใน channel กูรูบ้างไม่รู้บ้างสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณ Nathan ประเทศไทยอีกครั้งนะครับขอบคุณครับแล้วก็ขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วย ขอตัวลาไปก่อนครับ